อุ้ย ตัวใหญ่เลย อือหือ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาดักปลาไหลด้วยเหยื่อปลานิลต้มนะครับ ก็เหยื่อชุดนี้ผมใช้ในการดักปลาไหลตลอดเลยนะครับเพราะว่ามันก้าวดีสุดแล้วนะครับที่ผมเคยดักดักมานะครับ ก็จำนวนกระบอกลั่นดักปลาไหลเดี๋ยวผม จะเอาไปดักนะครับจำนวนห้าสิบกระบอกนะ โอเคครับเดี๋ยวผมใช้เหยื่อเสร็จแล้วก็ไปเริ่มดักกันเลยนะครับ ก็ไม้เดี๋ยวผมจะมาดักปลาไหลวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในหน้านะครับ จะดักกลางข้างหน้านะ ก็ในหน้าน้ำเยอะนะครับปลาไหลมันก็จะมาอยู่กลางกลางน้ำหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผมก็มาลุ้นกันด้วยกันนะครับว่าจะได้สักตัวไหมนะตอนเช้านี้ ไม่ได้ กระบอกนี้ได้นะครับ ได้ตัวเล็ก คนตกนักกระบอกนั้นยังไม่ได้จมน้ำนะครับ ได้ครับ ลงหลังตึบนะ เห็นตัวแล้วนะตัวเรื่องอยู่ กระบอกนี้ไม่ได้ กระบอกนี้เอียงเอียงอยู่นะครับ ปกติผมจะดักวันนี้นะ น่าจะได้ตัวนะครับกระบอกนี้ อืม ได้จริง ตัวไม่ใหญ่แต่ได้แต่ว่า ได้จริงนะครับกระบอกนี้ <laughs> กระบอกนี้ก็ได้นะครับ อุ้ย ตัวใหญ่เลย อือหือ ใหญ่จริงนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวก็ไปเตะกันที่บ้านนะครับ ดักตามกลางกลางน้ำไม่ผิดหวังแน่นอนนะจวงดูก้นไปเป็นนี่ เพราะว่าปลาเลยมันจะไม่อยู่แน่นอนนะครับในหน้ามันจะมาอยู่กลางกลางหน้า ได้ไหมครับบอกนี้ผมว่าน่าจะได้แล้วเนาะ ไม่ได้ ได้ปู อืม ได้ครับ ลอยลอยลอย <laughs> หยอกมันมือนะครับหยอกได้หยอกได้ ได้แรงมือนะ ตัวนี้ก็ตัวช่วยแล้วนะครับไม่เล็ก ได้ ตัวเล็กตัวเล็ก เห็นห้างเลยนะ นี่ห้างมันห้างมัน ตรงนี้อยู่ว่ามุมหน้านะครับ ดักเตะปันนี้นะครับช่วงนี้นะ ได้แน่นอน ได้ไหม อ่าได้แล้วครับผม ไม่พลาดไม่พลาดนะ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ใดนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ กระบอกนี้ก็ได้นะครับ ตัวเล็ก กระบอกลันกระเรือซ้ำกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้สักตัวเลยไหม ได้ไหม ได้ ได้ครับ ยังตัวเล็กเหมือนเดิมนะ <laughs> ปลาไหลไม่มีเลยนะครับตัวใหญ่นะ กระบอกนี้น่าไม่ได้ ไม่ ไม่ได้นะครับ กระบอกสุดท้าย ได้ครับ ก็ยังตัวเล็กอยู่นะ <laughs> ตัวเล็กพี่ โอเคครับผม ก็ดูมดตุกกระบอกแล้วนะ ตัวเล็กๆเป้ เล็กไหม อืม ตัวนี้พอตัวใหญ่อยู่มั้ง ตัวเล็กมากเกินนะเนี่ย กระรอบนี้พอได้ตัวใหญ่ๆมั่ง กระรอบแบบเดียวตัวเล็กด้วย อืมตาย ตัวนี้ตัวเล็ก ตัวไม่ก่อยใหญ่สิ นี่ นี่ ข้าวกูแน่นอนนะครับ เรียนกระบอกอยู่ ไม่รู้ข้าวกี่ตัวนะ มาแล้วจ้องอ้างไง สี่ตัว <laughs> สี่ตัวนะครับบอกเดียว ตัวใหญ่ตัวถือเรียกเล็กไป หมดแล้ว โอเคนะครับมาดูเพื่อนนานนะที่ได้วันนี้ นี่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ได้นะครับมีตัวใหญ่อยู่ตรงสามตัว ตัวเนี้ย ใหญ่อยู่ ตีเรือเล็กๆไป โอเคครับผมสรุปว่าดักปลาไหลด้วยเหยื่อปลานิลต้มนะครับไปดักไม้ตามหัวหน้านะ ก็ได้ปลาไหลเยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ตั้งเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะก็เจอกันใหม่ลาคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม